นี่คือดวงชะตาของท่านในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หก ราศีด้วยกันครับ เมษสิงห์ธนูพฤษภกันและก็มังกรนะครับ หก ราศีนี้ดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรนะครับ ไม่เป็นการเสียเวลาครับ เราไปคอนเฟิร์มกันเลยดีกว่าครับ ราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูเนี่ยท่านเป็นดาวธาตุไฟ จะเป็นคนที่ใจร้อนด่วนคิดด่วนได้ ไม่พอใจอะไรเนี่ยแสดงออกทันทีเลย ปากตรงกับใจโกหกตอแหลเลียแข้งเลียขาใครไม่เป็น หลายครั้งคุณเสียมิตรภาพดีๆ คุณเสียเพื่อน คุณเสียคนรักไปเพราะไอ้ความใจร้อนไอ้เพราะความพูดตรง ความไม่อยากโกหกตอแหลนั่นแหละครับ มันจึงเป็นเหตุให้มีปัญหาชีวิต เรามาดูชะตาชีวิตกันดีกว่านะครับ จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีมาก ราหูก็ออกไปแล้วมฤตยูก็หนีไปเรียบร้อยแล้วมีแต่พระอาทิตย์ทับเป้งๆแล้วยังโชคดีอีกตั้งแต่ช่วงต้นเดือนอาทิตย์เข้าเล็งพระรหัสอีกโอ้โหเป็นคู่มิตรสัมพันธ์ทั้งราศีเมษสิงห์ธนูเลยตรงจุดนี้จึงทำให้คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่จะให้ความช่วยเหลือช่วงนี้ทำอะไรราบรื่นนะจะสำเร็จแต่คุณต้องเข้าใจก่อนคุณไม่ได้อะไรมาง่ายๆนะครับชีวิตคุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วมันจะต้องเป็นเส้นยาแดงผ่าแปดไม่ได้ราบรื่นแต่มันสำเร็จสิ่งไหนที่คิดและลงมือทำคุณจะสำเร็จแน่นอนโดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารการขอความช่วยเหลือขอโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่คุณจำไว้เลยคุณกำลังจะเฮงในเรื่องของมิตรในเรื่องของการติดต่อประสานงานร่วมมือดีเยี่ยมมากๆท่านมีอาการเจ็บป่วยอยู่ท่านก็จะดีขึ้นท่านเดือดร้อนใจเรื่องหนี้สินอยู่คุณขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่คุณจะได้แต่ก็ไม่ได้ว่าขอครั้งเดียวแล้วได้นะครับอาจจะต้องพูดสักสองสามครั้งแล้วจะสำเร็จและต้องบอกเลยเรื่องการเงินเนี่ยจัดว่าเป็นจังหวะที่ฟ้าเริ่มเปิดช่วงที่ผ่านมามีเรื่องให้ใช้จ่ายเงินเยอะเงินออกมากกว่าเข้าและที่ผ่านมาคุณโดนหลอกโดนโกงจากคนที่คุณไว้อกไว้ใจอยู่ตลอดเวลาทีเดียวแต่ต้องบอกช่วงนี้ดาวเกตสัมพันธ์อยู่ในเรือนการเงินของเมษสัมพันธ์อยู่ในเรือนกรรมะของราศีสิงห์ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าดวงชะตาเนี่ยดีมากแล้วจะเป็นอะไรที่มูเตลูสำเร็จสวดมนต์ด้วยคาถาเงินล้านจะยิ่งมีโชคมีลาภผมแนะนำเลยนะครับกำไรกิจคอนเฟิร์มของผมท่านสามารถที่จะใส่เพื่อที่จะรับพลังไม่ว่าดาวไหนจะย้ายไม่ว่าดาวไหนจะเคลื่อนไม่มีคำว่าดวงแตกครับไม่ต้องกลัวมีกำไรผมเท่านั้นชีวิตคุณสบายชิวๆแล้วคุณจะรู้ว่าสุดยอดมูเตลูเป็นอย่างไรสั่งซื้อได้ในข้อความนะครับต่อมาเลยครับในเรื่องของการเดินทางครับมีโอกาสในเรื่องของการเดินทางที่ค่อนข้างจะเด่นชัดเหมือนกับไม่ได้ไปแต่ได้ไปไร้แผนการแต่กลับได้กระทำคุณจะได้เจอเพื่อนหรือได้พูดคุยกับเพื่อนที่คุณไม่ได้เจอมานานสองคนผิวขาวอีกจุดหนึ่งที่เด่นชัดยังมีความโชคดีในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ด้วยจะมีโชคบางอย่างเกี่ยวกับเลขที่บ้านเลขที่รถซึ่งเป็นตำแหน่งพันธุและยิ่งถ้าครั้งก่อนเสี่ยงแล้วไม่ถูกอันนี้คุณมีโอกาสที่เด่นชัดม มากๆเลยครับที่จะได้แต่ระยะนี้อาจจะมีเหตุให้คุณต้องน้อยอกน้อยใจเกี่ยวกับญาติพี่น้องเกี่ยวกับคนสนิทชิดเชื้อที่อาจจะเข้าใจคุณผิดหรือเขาพูดถึงคุณในทางไม่ดีแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรในจังหวะนี้ครับคุณต้องระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเกี่ยวกับเรื่องของคนรักคนที่มีคู่อยู่แล้วต้องระวังเลยจะมีปากเสียงกันเล็กๆน้อยๆเรื่องความเข้าใจผิดด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องเรื่องเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องนำความทุกข์ร้อนตรงนี้มาให้แต่คนที่มีคู่แล้วช่วงนี้คุณพยายามซอฟๆอย่าใจร้อนพูดเพราะๆไพเราะขอโทษให้เป็นปัญหาจบแต่ถ้าคนโสดอยู่คุณเต็มตัวฮะมีคนเข้ามาดีด้วยเด่นด้วยแต่เขาอาจจะไม่ใช่คนแบบบริสุทธิ์คลีนแต่ถ้าเข้ามาเนี่ยก็ถือว่าเด่นมากๆถือว่ามีโอกาสจังหวะที่ดีเลยลักษณะเขาจะเป็นคนที่หน้าผากกว้างๆหน้าผากโหนกๆหน่อยผิวออกไปทางสองสีค่อนข้างไปทางขาวเหมือนมีคนแนะนำหรือว่าเจอกันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันครับในช่วงนี้สุขภาพคุณต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับผื่นแพ้ระบบทางเดินหายใจแล้วก็จะมีอาการเกี่ยวกับฟันอาจจะปวดเหงือกปวดฟันเป็นร้อนในหรือมีอะไรในช่องปากตรงนี้ต้องระวังครับและที่สำคัญครับอังคารกับพุธร่วมอยู่กันด้วยเพราะฉะนั้นคุณต้องระวังเรื่องคำพูดคำจาจะเกิดปัญหาแม้แต่การเซ็นเอกสารสัญญาอะไรดูให้ชัดดูให้ดีเรื่องของความสำเร็จถือว่าดีมากๆเรื่องของการเดินทางถือว่าดีมากๆมีโอกาสได้ไปครับช่วงนี้ลงคลิปลงอะไรหรือค้าขายออนไลน์มีโอกาสที่จะสำเร็จได้นะครับเรื่องโชคลาภของคุณนั้นจะมาจากอะไรเก่าๆไม่ว่าจะเป็นเบอร์เก่าๆการเสี่ยงครั้งที่แล้วแล้วไม่ถูกเลขเดิมอาจจะนำโชคให้คุณได้นะครับและที่สำคัญในช่วงนี้ห้ามไปทำอะไรที่เกี่ยวพันกับเรื่องของสิ่งเทาๆหรือว่าสิ่งดำๆสิ่งที่ไม่ถูกคันลองทางกฎหมายแอบไปมีกิ๊กมีชู้มีเกณฑ์โดนจับได้และมีปัญหาชีวิตนะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังด้วยนี่คือสิ่งที่จะต้องเตือนกันในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับคนราศีพฤษภกันมังกรคุณเนี่ยได้รับอิทธิพลจากเกตและก็มฤตยูในช่วงนี้มากเกตเนี่ยโบราณเขาบอกว่าอายุยืนอยู่ทายเกตและดาวเกตเนี่ยมันเป็นเลขเก้ามันก็หมายความว่านอกจากอายุยืนแล้วก็ยังมีเรื่องของเซนส์ลางสังหรณ์มีเรื่องของต่างประเทศด้วยเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ครับคุณจะมีความฝันหรือฝันแม่นหรืออาจจะฝันเห็นคนที่เสียชีวิตไปแล้วฝันเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และช่วงนี้ครับในหลักของโหราศาสตร์เขามีนะครับว่าถ้าเกตสัมพันธ์มฤตยูกุมกันเมื่อไหร่แช่งใครเป็นตามปากเพราะฉะนั้นขอเถอะอย่าแช่งตัวเองประเภทฉันทำไม่ได้ฉันแย่ดวงฉันซวยเหลือเกินหรือด่าสามีด่าลูกตัวเองไม่เอาไหนเลวชั่วจะเป็นไปตามปากนะครับในระยะนี้คุณห้ามแช่งใครเลยนะพูดสิ่งดีๆอวยพรตัวเองเช้ามาตื่นมาหัวเราะเลยมีความสุขเลยพูดกับตัวเองอย่างนี้โคตรรวยเลยโคตรมีความสุขเลยและคุณจะประสบความสำเร็จแล้วถ้าเกิดคุณมูเตลูอะไรเนี่ยโหต้องบอกว่ามาเต็มจริงๆนะก็อยากจะฝากกำไลสิบสองราศีkritconfirm ท่านสามารถสั่งซื้อได้ในข้อความนี้เลยนะครับสุดยอดมูเตลูฮะไม่ว่าดวงชะตาจะเป็นอย่างไรดาวไหนจะเข้าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกราหูอะไรก็แล้วแต่ครับถ้าท่านใส่กำไลของผมแล้วรับประกันสบายใจเฉิบชิวๆได้เลยสุดยอดมูเตลูจริงๆเอาละต่อมาสามราศีนี้นะครับเรื่องเซนส์เรื่องลางสังหรณ์มาเต็มช่วงนี้คุณจะจับโกหกคนเก่งมันเหมือนมีลางสังหรณ์แม่นยำแต่ ตามคัมภีร์โบราณเขาก็จะบอกว่าคุณต้องระมัดระวังในเรื่องเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณช่วงนี้จะเกิดขึ้นในเรื่องเก่าๆประเภทว่าอะไรก็ตามที่เคยทำไว้แต่ก่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเราเคยไปด่าใครว่าใครหรือเคยไปทำผิดอะไรกุ๊กกิ๊กอะไรไว้นะครับมันจะเกิดเรื่องขึ้นมาในช่วงนี้ต้องระมัดระวังครับแล้วก็ในระยะนี้มันจะมีเรื่องคุณเสียเงินเสียทองบางประการเกิดขึ้นจากคนใกล้ชิดใกล้ตัวเกิดจากความไว้ใจหรือเกิดจากความเลินเล่อก็ได้ตรงนี้คุณต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับคุณอาจจะได้รับข่าวร้ายบางประการเจ็บไข้หรือมีเรื่องขลุกขลักให้คุณกังวลใจเล็กน้อยช่วงนี้มีแผนเดินทางครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ราบรื่นหรืออาจจะยังไม่ได้ไปหรือแม้แต่ว่าเหมือนมีแต่โปรเจกต์แต่ถ้าพ้นช่วงกลางเดือนนี้ไปก็มีโอกาสที่จะค่อนข้างเด่นชัดต้องบอกในเรื่องของการเงินการทองผมพูดได้เลยการเงินทองคุณจะดีขึ้นจากช่วงเก่าก่อนถ้าช่วงนี้มีโปรเจกต์การงานเกี่ยวอะไรกับเรื่องน้ำเกี่ยวอะไรกับเรื่องของที่ดินเกี่ยวอะไรกับเรื่องการติดต่อเกี่ยวอะไรกับเรื่องต่างประเทศคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จดีเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวนะครับแต่ช่วงนี้ต้องระมัดระวังสุขภาพหน่อยนะครับเพราะว่ามฤตยูก็ยังสัมพันธ์ถึงในดวงชะตาแต่ไม่ได้เป็นอะไรหนักครับแต่เป็นข้อดีนะครับช่วงนี้ถ้าใครอยู่ในสามราศีนี้ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องของคุณที่เจ็บป่วยปางตายอยู่มีโอกาสจะดีขึ้นเพราะว่าเกตร่วมมฤตยูก็ยังถือว่าแก้เคล็ดแก้เคราะห์ได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับถ้าช่วงนี้คุณต้องการจะซื้อบ้านซื้อรถบ้านมือสองรถมือสองจะสำเร็จหรือจะได้มากกว่าของใหม่ของมือหนึ่งรวมถึงแม้กระทั่งว่าคุณอยากจะซื้อจะขายหรืออยากจะประกอบอาชีพเป็นนายหน้าตรงนี้คุณก็สามารถที่จะกระทำได้ด้วยนะครับและจุดดีมากๆช่วงนี้ใครอยากมีบุตรหรืออยากมีลูกอยากมีหลานช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีมากๆเลยทีเดียวครับมีโอกาสติดบุตรมีโอกาสได้ลูกน้องมีโอกาสได้สัตว์สี่เท้ามีโอกาสได้ของแบรนด์เนมมีโอกาสได้ของสวยๆงามๆมีโอกาสเริ่มต้นงานใหม่ๆเป็นจังหวะที่ดีเยี่ยมจริงๆระยะนี้ครับด้วยความที่มีอิทธิพลของดาวอาทิตย์ที่อาจจะอยู่ในมุมทุกสถานะก็เลยส่งผลทำให้คุณจะมีปัญหาด้านสายตาจะมีปัญหาเรื่องอาการปวดหัวจะมีปัญหาเรื่องของตาเจ็บตาแดงสู้แสงไม่ได้ระคายเคืองตาบ่อยครั้งระยะนี้เนี่ยคุณอาจจะต้องพบเจอกับคนที่ปากไม่ค่อยดีเขาเป็นคนต่างเพศกับคุณนะแต่ถ้าเป็นคนเพศเดียวกันจะอายุน้อยกว่าคุณจะถูกให้ร้ายเอาไปนินทาว่าคุณไม่ซื่อตรงด้านความรักหรือไม่ซื่อตรงด้านเงินทองต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับอาจจะทำให้มีความเดือดร้อนภายในครอบครัวหรือว่าทะเลาะกับหุ้นส่วนหรือคนในที่ทำงานได้นะครับสำหรับคนที่มีคู่อยู่เนี่ยต้องระวังการทะเลาะปากเสียงกันเลยช่วงนี้ระวังทะเลาะกันบ้านแตกนะฮะตรงนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับส่วนคนที่โสดอยู่หวังคู่ในช่วงนี้ไม่แนะนำครับเพราะคนที่เข้ามาช่วงนี้ไม่จริงใจโกหกเก่งปากร้ายท่าดีที่เหลวสุภาพภายนอกแต่กักขะภายในระมัดระวังให้ดีเลยนะครับระมัดระวังเท้าแพงเกี่ยวกับการเดินด้วยนะครับตรงนี้ระวังหน่อยแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับของหายและเกี่ยวข้องกับน้ำน้ำอาจจะทำของพังหรืออย่าไป อะไรที่เป็นลักษณะทางน้ำตรงนี้ระมัดระวังหน่อยนะครับการงานในช่วงนี้ไปได้งานเก่าสำเร็จสิ่งที่ค้างค้างไว้สำเร็จช่วงนี้มีเกณฑ์มีโชคลาภแต่ระมัดระวังผู้ใหญ่จะเจ็บป่วยหน่อยก็ดีช่วงนี้พยายามประจบเอาใจผู้ใหญ่หน่อยแล้วผู้ใหญ่จะให้คุณนะครับเพราะคุณเป็นคนที่หลังๆนี่ห่างจากผู้ใหญ่เลยมีปัญหานะครับแนะนำว่าโทรศัพท์หรือไปชวนคุณพ่อคุณแม่ทานข้าวถ้าคุณพ่อคุณแม่ยังอยู่นะครับถ้าไม่อยู่แล้วถวายสังฆทานให้ท่านจะนำโชคลาภให้คุณในช่วงนี้อย่างชัดเจนครับนี่คือดวงชะตาของราศีพฤษภกันและมังกรในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายนครับสำหรับเลขมงคลของท่านในช่วงนี้นะครับก็คือ ห้าแปดหกหนึ่ง ลองสลับกับกันครับไม่ว่าจะเป็น ห้าหก ห้าหนึ่ง ห้าแปด แปดห้า แปดหนึ่ง แปดหก หนึ่งหก หนึ่งห้า หนึ่งแปด หกแปด หกห้า หกหนึ่ง นี่คือเลขมงคลสำหรับดวงชะตาของท่านถึง สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับกำไรหนุนดวงชะตาของกฤษคอนเฟิร์มนะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้ง สิบสอง ราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมด สิบเอ็ด บท ซึ่งคาถา สิบเอ็ด บทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้านหัวใจธาตุทั้งสี่หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด บทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญท่านไหนที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทต่อหนึ่งวงค่าจะส่งฟรีทั่วประเทศครับสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด สี่ สาม เก้า สี่ ห้า ท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นที่หน้าจอนี้ได้เลยหรือ inbox ในข้อความไปได้เลยนะครับ